สวัสดีค่ะ เอ่อมากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายหวีพามากินข้าวกับเอ่อ นึ่งปลา มีกะหล่ำปี แครอทแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็มะม่วงงิ้วเนาะแล้วก็ปลาซาบะ ปลาซาบะนี่ดีนะจ้ะสำคัญเพราะว่าเป็นปลาไขมันดีจ้ะ แล้วก็ มีแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ใส่หมากม่วงงิ้วแล้วก็ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็มี เห็ดผึ่งน้ำด้วยจ้ะนั่นนี่ เห็นชัดๆจ้ะ แล้วก็มีตำบักหุ่ง ผสมถั่ว ต้มไข่เนาะจ้ะกินง่ายๆแล้วก็ ข้าวเหนียวข้าวกล้ำจ้ะ บำรุงกระดูกเนาะ สำหรับคนวัยอ่ะห้าสิบบวกจ้ะต้องหากิน อาหารบำรุงร่างกายเนาะจ้ะเนาะ กินจ้า กินนำกัน แซ่บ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  อืม พูดถึงเรื่องกะหล่ำด้วยจ้ะ สำคัญจากกะหล่ำเนี่ย วิตามินหลาย